สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพาเข้าสวนสตรอเบอรี่เด้อจ้า มาเบิ่งนำกันจะแม่นมันสุกหลายจะแม่นมันหลายคัก มาพี่น้องมาสิพาไปเก็บ สิเก็บเอาหลายๆเก็บเอาสองเข่งนี่ล่ะพี่น้องสิเอาไปให้อันน้องสาวเฮ็ดสตรอเบอรี่ให้ เจ้าของเฮ็ดบ่เป็นดอกสิเก็บไปให้ให้เขาเฮ็ดให้ เบิ่งแหน่พี่น้องมันแห้งมันแล้ง มันแดงเต็มสวนหนึ่ง มันแดดแดดพี่น้องเอ้ยแดดหลายมันก็สุกเร็วเนาะ เบิ่งแหน่ช่วงนี้มันถูกอะเด้อจ้าเพราะว่ามัน มันหลายหลายเนาะมันหลายแล้วมันก็เลยถูก มาเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อน จะมันดก โพดโพ อันหน่วยน้อยๆจังซี่ก็หวานหวานพี่น้องเอ้ยหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ก็บ่เป็นหยังดอกเอาไปเฮ็ดแยม เอาไปเฮ็ดแยมเฮาก็ไปปั่นไปปั่นให้มันละเอียดอยู่แล้วหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ก็สร้างมันเถาะเก็บเอาโลดว่าซั่นดอก เบิ่งแหน่พี่น้อง เป็นตาอ่อนซ้อนคัก อยากเอาไปไว้บ้านเฮาเด้อยากเอาพี่น้องเฮามาเก็บเนาะ พี่น้องเมืองไทยพี่น้องเอ้ยเข้าสวนหนึ่งคือสิเกลี้ยงมับ คือสิบ่ทันได้ซื้อดอกพี่น้องมันสิเข้าท้องหมดก่อน เบิ่งแหน่ล่ะ จะมันดกคักเขาเจ้าบ่เอาหน่วยน้อยๆพี่น้อง ข่อยหน่วยน้อยก็เอาดอกหน่วยใหญ่ก็เอาหน่วยน้อยก็เอาจ้า Hallo, I see da.
Hm. Hallo.
Was machst du? Erdbeeren.
Erdbeeren pflücken?
Hast du schon probiert?
Nein.
Nur essen, ne?
Nein, nicht probieren. Man muss vorher auf die Waage und hinterher wird man nochmal gewogen. Nein, das stimmt nicht. Guck mal hier. Fantastisch.
หลายหลายพี่น้องเอ้ยจะมันมันหลายมันแดด มันแดด มันแดดมันสุกมันหลายมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง อยู่เมืองดุสเซลดอร์ฟบ่ได้หลายปานนี้เด้อจ้า อันนี้มักส ตรอเบอรี่ภาคใต้พี่
Und die ist weich. Wenn die weich sind, ja, dann muss man die sofort essen.
น้อง สตรอเบอรี่ภาคใต้ คนบ่เก็บหลายพี่น้องแต่บักสตอหลาย
Hm, guck mal hier. So viele.
แน่ล่ะ
Manche. Oh.
Oh, egal. Halbe Stunde ist der Kopf.
ไอ้สีดาเราข้านเก็บเอาพี่น้องเทิงข้านเทิงกินเทิงเก็บ เราบ่ย่านค่ายเลย เราเกียกไปข้านไป แล้วว่าเราขี้ข้านก้มข้านเงย เราข้านไปน้ำร่องบักสตรอเบอรี่เอาพี่น้องเลย ฮ้อนกะฮ้อน แดดกะแดด เราบ่ย่านดอกแดด มันอ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเนี่ย อันช่วงมันออกหลายๆจังสี่มันก็บ่มีคนอยากเนาะเบิ่งเนี่ยดกคักพี่น้องเอ้ยมีแต่หน่วยงามๆว่าเลือกเอามันก็จักสิเลือกแบบใด เห็นหม่องใดก็อยากได้เห็นหม่องใดก็อยากได้ เบิ่งไอ้สีดาแล้วค้านเอาพี่น้องเอ้ย เทิงเก็บเทิงกิน ถามว่าเจ้ากินละบ่บ่ว่าซั่นแล้วว่า บ่หยังบ่ทันอิ่ม กินไปนำเก็บไปนำพี่น้อง ท้องแตก ท้องแตกจังไปจ่าย มันโพดมันโพพี่น้องเอ้ยสะอ่อนคักบ่ อันมันฮ้อนหลายเก็บแล้วซ้ำนี่สิฟ้าวเมื่อพี่น้องมันแดดมันเต็มกระตาแล้วสิเก็บเมื่อซะก่อน คันแม่นว่านี่ก็สิมาเก็บเอาอีกรอบสองพี่น้องอันซุ่มนี่สิเอาไปเฮ็ดแยมซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเก็บอีกรอบหนึ่ง
ดกคักดกแน่พี่น้อง
Sag mal Mops. Boah, Riesendinger. Oh, ich habe hochkant gefilmt. Ich Pappnase.
เอ้ยมาเบิ่งเนี่ยสตรอเบอรี่ภาคใต้พี่น้องเบิ่งเนี่ยมาโพดมาโพบักโม่บักแตงแท้มันบ่มีคนมาเก็บหลายพี่น้องเทิงมันแดด ไปเที่ยวทะเลแล้วกลับมาลงใต้เด้อพี่น้อง ลงใต้แล้วสิขึ้นภาคกลางเด้อบาดสิกลับบ้านกลับพระนครเด้อบาดกับไอซีดามาแวะมาพ้อสวนบักสตรอเบอรี่พี่น้องก็เลยมาแวะเก็บสตรอเบอรี่ไปฝากแม่ย่า ไปสิพาเมื่อพี่น้อง
มาอีกรอบสองพี่น้องมาเก็บยามมื้อแลงเด้อบาดนี่มันฮ้อน ไปพัก ไปพักอันแดดแล้วมาเก็บใหม่ มาเก็บใหม่เพราะว่าอัน ตะกร้าเอามาใส่มันเต็มพี่น้องมาเก็บรอบใหม่ รอบนี้สิเก็บเอาไปกินสิเอาเอาหน่วยอันเก็บหน่วยสดไปกินสิบ่หน่วยซ้ำ รอบ รอบเช้าเก็บอันได้ตั้งแต่หน่วยซ้ำๆหน่วยแดงๆพี่น้องเอาไปเฮ็ดแยมให้เขาเฮ็ดแยมให้แล้วหมดแล้วสิบกิโลละพี่น้องไอ้สองตะกร้านั่น ตะกร้าละห้ากิโลล่ะสิมาเก็บเอาอีกจักห้ากิโลอันนี้สิเอาไปกินสดดอก สิเก็บเอาอีกจักตะกร้า เขาเจ้าว่าห้ากิโลขึ้นไปมันจั่งถูกว่าซั่นก็เลยสิเอาอีกจักห้ากิโลพี่น้อง สิเก็บเอาอีกจักห้ากิโลไปกินสิเอาไปฝากยาย ไปฝากอันยายยายเลาก็มักกินแล้วกินแต่ละเทื่อหมดเทื่อละกิโลพู้น มาเบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง ออนซอนบ่ จักสิเอาแบบใดแหน่จักสิเลือกแบบใดแหน่ มันดกกะด้อกะเดื้อ อันออนซอนหยัง ออนซอนออนซอนเก็บไปหลายๆบัดเทื่อไปจ่ายละตาค้างพี่น้องเอ้ยมีแต่เก็บกับเก็บ มีแต่เก็บเอาเก็บเอาบ่เบิ่ง บ่เบิ่งว่าอันยามไปจ่ายมันเท่าใดพี่น้องเอ้ยออนซอนหลายว่าบ่เป็นแล้วเนาะไอ้สีดาเอ้ย เที่ยวนี้ซื้อมักสตรอเบอรี่อันนั้นสิบห้ากิโลเด้อพี่น้องเด้อ สิบกิโลเอาไปเฮ็ดแยมแล้วห้ากิโลนี่สิเอาไปกินพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าพ้อกันอีกคลิปหน้า สวัสดีจ้า